ปลุกเสกวัตถุมงคลยี่กอฮง ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ส่องอ่างน้ำมนต์ เจอเลขเด็ด 16 ธันวาคม 2567 หลวงพ่อแป๊ะทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกเดี่ยว วัตถุมงคลยี่กอฮง เทพเจ้าแห่งโชคลาภ พัฒนาโรงพักพระพาชัย ชาวบ้านเข้าร่วมดูขันน้ำมนต์เจอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค 16 ธันวาคม 2567 ที่ศาลาการประเรียน วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ปู่ศักดิ์ชัย เตชวานิช ทายาทอาวุโสรุ่นที่ 4 พ่อปู่เจ้ายี่กอฮง ได้เดินทางมาพร้อมกับ ร้อยตำรวจตรีอเนก เอกสนธิ เจ้าหน้าที่พัสดุ สน.พระพาชัย กรุงเทพมหานคร โดยนำวัตถุมงคลพ่อปู่เจ้า ยี่กอฮง อาทิ เหรียญบ้านพระพาชัย ล็อกเก็ตพ่อปู่เจ้า ยี่กอฮง ตะกรุดพ่อปู่เจ้า ยี่กอฮง และองค์รูปปั้นพ่อปู่เจ้า ยี่กอฮง เพื่อให้หลวงพ่อแป๊ะ เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ ประกอบพิธีพุทธาเทวาภิเษกเดี่ยว และถือเป็นวาระที่2ของการปลุกเสก ก่อนจะนำออกให้ประชาชนได้เช่าบูชา ที่สน.พระพาชัย กรุงเทพมหานคร โดยรายได้จากการจำหน่ายส่วนหนึ่งนำไปบูรณะศาลยี่กอฮงที่สน.พระพาชัย อีกส่วนหนึ่งนำไปเป็นสวัสดิการข้าราชการตำรวจ สน.พระพาชัย โดยหลวงพ่อแป๊ะได้จุดเทียนชัย ตั้งริมขันน้ำมนต์เพื่อเสกน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนลงในอ่างน้ำมนต์พร้อมกับโยงสายสิญจน์จากองค์พระเงินพระทองมายังพิธีปลุกเสกเพื่อให้เกิดความเข้มขลัง และให้เกิดความเป็นสิริมงคลแด่ผู้ที่นำไปครอบครอง ก่อนโปรยข้าวตอกดอกไม้ ประพรมน้ำมนต์และแจกวัตถุมงคลเหรียญบ้านพระพาชัยให้กับสาธุชนที่เข้าร่วมภายในพิธีพุทธาเทวาภิเษกในครั้งนี้ด้วยทุกคน นางสาววาสนาสวัสดี อายุ 54 ปี ชาวจังหวัดสุรินทร์ เมื่อทราบว่ามีพิธีปลุกเสกเจ้าสัวยี่กอฮง จึงมาเข้าร่วมพิธีถือเป็นโอกาสดีที่ได้เข้าร่วมในความเป็นมงคลครั้งนี้ นอกจากนี้ยังได้ไปส่องหาเลขในขันน้ำมนต์ที่ประกอบพิธี ส่วนตัวมองเห็นเป็นเลข 246 หรือ 248 ซึ่งก็จะนำเลขที่เห็นนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคตามความเชื่อของชาวอีสาน ที่ว่าหากมีการปลุกเสกวัตถุมงคล หากใครได้ จะมีโชคลาภสำหรับตนเองนั้นถือว่าโชคดี ได้เข้าพิธีและได้เห็นตัวเลข ถือว่าโชคดี